สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile ช่วงนี้ครับจะเข้าปลายเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ มีมือถือใหม่จากค่าย Oppo กำลังจะเปิดตัว ซึ่งได้เปิดตัวที่ต่างประเทศมาก่อนหน้านี้ ประมาณวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะมีการเปิดตัวมือถือรุ่น Oppo Reno สิบเอ็ด ธรรมดานะครับ แล้วก็ Oppo Reno สิบเอ็ด มี Pro ด้วยนะครับสำหรับรุ่นท็อป ในปีนี้ครับจะเปิดตัวอยู่ สอง รุ่น ซึ่งก่อนหน้านี้ครับในซีรีส์เดียวกันก็จะเป็น Oppo Reno สิบ Oppo Reno สิบ Pro แล้วก็ Oppo Reno สิบ Pro Plus สำหรับ Oppo Reno สิบเอ็ด ก็จะมีแค่ สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น สิบเอ็ด ธรรมดา และก็รุ่น Oppo Reno สิบ Pro ก็จะต่างแค่มี Pro กับไม่มี Pro แค่นั้นนะครับ ในวันนี้ครับก็จะรวบรวมข้อมูลจากต่างประเทศ ตามหน้าเว็บไซต์ต่างๆครับ มาเปรียบเทียบสเปคจุดต่อจุด ก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างรุ่นธรรมดากับรุ่น Pro เผื่อเพื่อนๆทุกคนครับที่กำลังรอรุ่นนี้อยู่ รอหามือถือราคาหมื่นกว่าบาท รอเปลี่ยนมือถือจากรุ่นเก่าเป็นรุ่นใหม่ครับ ดูไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อ สมควรจะรอหรือเปล่า สเปคที่ได้มาครับก็จะเป็นข้อมูลที่ยังไม่เป็นทางการ ก็รอวันเปิดตัวสเปค และก็ราคาอีกทีนึง ทางแอดมินครับจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีอยู่ใต้คลิป อย่างแรกครับมาดูรูปร่างหน้าตา จุดสังเกตข้อแตกต่างครับก็คืออยู่ที่โมดูลกล้องด้านหลัง ถึงแม้ครับโมดูลกล้องวงใหญ่จะเป็นวงรีที่ยกสูงขึ้นมาครับ แต่รุ่น Oppo Reno สิบเอ็ด ธรรมดาครับโมดูลกล้องด้านบนจะมีอยู่วงเดียว ส่วนรุ่น Pro ครับก็จะมีโมดูลกล้องอยู่สองเลนเห็นไหมครับนี่ครับ จุดนี้ครับเป็นจุดสังเกตนอกจากสีและก็ลวดลายของตัวเครื่อง ด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่ซิมลำโพง และก็พอร์ตชาร์จแบบ Type C มาครับมาเริ่มจากน้ำหนักของตัวเครื่อง รุ่น Reno สิบเอ็ด หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง กรัม รุ่น Reno สิบ Pro หนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กรัม ก็แตกต่างกันแค่ หนึ่ง กรัมครับ การจับการถือแทบจะไม่แตกต่างกันเลย รวมถึงรูปทรงของเครื่อง มาดูทางด้านความบางของเครื่อง Reno สิบเอ็ด ธรรมดาครับ สีเทาจะบางอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า มิลลิเมตร สีเขียวจะบางอยู่ที่ แปดจุดศูนย์สี่ มิลลิเมตร ส่วนของรุ่น Pro ครับ สีเทาจะบางอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเก้า มิลลิเมตร สีเขียวจะบางอยู่ที่ เจ็ดจุดหกหก มิลลิเมตร ถ้าดูจากความบางของเครื่องครับ รุ่น Pro จะบางกว่า ต่อมาครับมาดูทางด้านจอแสดงผล จุดแรกครับทั้งคู่จะเป็นจอ AMOLED จอโค้ง สาม ดี ต่อมาครับขนาดจอ หกจุดเจ็ด นิ้วเหมือนกัน แล้วก็มีความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus เหมือนกันครับตรงนี้ ในส่วนของ Refresh Rate จอทั้งสองรุ่นให้มาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เท่ากัน จอทั้งคู่รองรับ เอช ดี อาร์ สิบ Plus ความหนาแน่นของพิกเซล สามร้อยเก้าสิบสี่ พี พี ไอ เท่ากัน ก็จะต่างกันอยู่ที่ความสว่างของหน้าจอครับ รุ่น สิบเอ็ด ธรรมดา ความสว่างสูงสุด แปดร้อย นิต แต่รุ่น Pro ความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ นิต นิตก็คือค่าความสว่างครับ เมื่อเราเล่นกลางแจ้งยิ่งสูงก็ยิ่งดี จะได้มองภาพเห็นภาพอย่างชัดเจน ต่อมาครับมาดูในเรื่องระบบปฏิบัติการสำหรับรุ่น Oppo Reno สิบเอ็ด ธรรมดาครับ ซี พี ยู จะใช้เป็นตัว MediaTek Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ จี พี ยู จะใช้เป็นตัว Mali จี หกแปด เอ็ม ซี สี่ ส่วนรุ่น Oppo Reno สิบเอ็ด Pro ซี พี ยู จะใช้เป็นตัว MediaTek Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์ จี พี ยู จะใช้เป็นตัว Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก ก็อย่างว่าครับรุ่น Pro ต้องแรงกว่าดีกว่ารุ่นธรรมดาอยู่แล้วครับ ตามราคาเลย เรามาคิดกันแบบชาวบ้านครับ ด้วยผลทดสอบคะแนน AnTuTu ผลทดสอบคะแนน AnTuTu ครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งดี บ่งบอกถึงประสิทธิภาพโดยรวมของเครื่อง ซี พี ยู จี พี ยู หน่วยความจำต่างๆครับ รวมถึงระบบโดยรวม คะแนน AnTuTu ที่ test ออกมาได้ครับสำหรับรุ่น สิบเอ็ด ธรรมดา จะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน ในส่วนของรุ่น สิบเอ็ด Pro จะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คะแนน ก็ถือว่าครับคะแนนค่อนข้างสูง ค่อนข้างที่จะครบเครื่อง ทั้งการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เล่นเกม รองรับการทำงานหนักๆได้เลยครับสำหรับรุ่น Pro ต่อมามาดูทางด้านเวอร์ชันของเครื่อง ทั้งคู่ครับรันมาพร้อมกับ Android สิบสี่ ตัวใหม่ ครอบทับด้วย Color โอ เอส สิบสี่ ของ Oppo ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับสำหรับซีรีส์ปี สองพันยี่สิบสี่ ในส่วนของหน่วยความจำ ต้องมารอลุ้นนะครับว่าแรมของรุ่น สิบเอ็ด ธรรมดา อาจจะมีให้เลือก แปด กิกะไบต์ สิบสอง กิกะไบต์ หน่วยความจำจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ขึ้นไป ส่วนในรุ่น สิบเอ็ด Pro แรมจะเริ่มอยู่ที่ สิบสอง กิกะไบต์ หน่วยความจำเริ่มอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์เลยนะครับตรงนี้ ก็เลือกได้ครับตามงบประมาณที่เรามี ต่อมาครับมาดูจุดเด่นจุดขายในท้องตลาด ก็ยี่ห้อ Oppo ครับขึ้นชื่อเรื่อง การถ่ายแล้วขาวแล้วสวยเลย ออกแนว Beauty Beauty สักหน่อย มาเริ่มจากกล้องเซลฟี่กล้องหน้ากันก่อนเลย ทั้งคู่ให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากัน ในส่วนของกล้องหลังครับก็จะมีอยู่ สาม เลน เลนหลักจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลมาพร้อมกับ โอ ไอ เอส กันสั่นเหมือนกัน กล้องตัวที่สองครับเป็นเลนส์ ultra wide ไว้ถ่ายมุมกว้างอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลเท่ากัน ส่วนเลนส์ตัวสุดท้ายครับ สามสิบสอง ล้านพิกเซลก็จะเป็นเลนส์ telephoto สอง เอ็กซ์ Optical Zoom ก็สเปคกล้องด้านหลังครับเหมือนกันเลยครับ ต่อมาครับมาดูการถ่ายวิดีโอ ก็อยู่ในยุคที่ผู้คนครับชอบถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอลงโซเชียล งานวิดีโอก็สำคัญ สำหรับรุ่น สิบเอ็ด ธรรมดาครับถ่ายได้สูงสุด สี่ เค สามสิบ เฟรมต่อวินาที ส่วนในรุ่น Pro ครับก็ถ่ายได้สูงสุด สี่ เค สามสิบ เฟรมต่อวินาทีเหมือนกัน สำหรับรุ่น Pro ครับก็จะมีการถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็จะมี อี เอส กันสั่นสำหรับกล้องหน้านะครับ ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการ walk การเดินถ่ายต่างๆ ให้สั่นน้อยลง ส่วนในรุ่น Oppo Reno สิบเอ็ด ธรรมดาจะไม่มี อี เอส กันสั่นนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้ ต่อมามาดูทางด้านงานวิดีโอจากกล้องหลัง ทั้งคู่ครับถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค สามสิบ เฟรมต่อวินาทีเท่ากัน มาพร้อมกับ โอ ไอ เอส กันสั่นทำให้เราเดินถ่ายในมุมต่างๆครับมือสั่นนิดๆหน่อยๆ ก็จะมี โอ ไอ เอส กันสั่นช่วยไม่ให้กล้องสั่นทำให้ภาพให้คลิปดีขึ้นมา ดูแล้วสบายตายิ่งขึ้นครับสำหรับจุดนี้ ต่อมามาดูทางด้านระบบชาร์จและก็แบตเตอรี่ สำหรับรุ่น Oppo Reno สิบเอ็ด ธรรมดา แบตเตอรี่จะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์ ในส่วนของรุ่น สิบเอ็ด Pro แบตเตอรี่ให้มาน้อยกว่าครับอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วกว่าครับอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์เลยนะครับตรงนี้ ก็สำหรับรุ่นธรรมดาครับชาร์จ หนึ่งถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง สี่สิบห้า นาที อีกทั้งทาง Oppo ยังเคลมว่าแบตเตอรี่ทนทานนานถึง สี่ ปี ส่วนในรุ่น Pro ชาร์จ หนึ่งถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สิบ นาที การันตีแบตเตอรี่ สี่ ปีเหมือนกันครับกับรุ่นธรรมดา มาดูข้อแตกต่างครับที่แฟนคลับลุ้นกันก็คือลำโพง สำหรับรุ่นธรรมดาครับก็จะเป็นลำโพงคู่สเตอริโอ แต่ในรุ่น สิบเอ็ด Pro ครับก็จะเป็นลำโพงเดียว จุดนี้ครับแอบเสียดายอย่างยิ่งสำหรับรุ่น Pro นะครับได้ลำโพงเดียวมา ก็มาประเมินราคาที่วางจำหน่ายครับกับรุ่น Oppo Reno สิบเอ็ด ธรรมดา แรม สิบสอง กิกะไบต์ ความจำเครื่อง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตั้งไว้เลยครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บวกลบนิดหน่อย ในส่วนของรุ่น Oppo Reno สิบเอ็ด Pro แรม สิบสอง กิก ความจำเครื่อง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่น บวกลบอีกนิดหน่อยครับ ก็อย่างเช่นครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลที่คาดการณ์ รอวันเปิดตัวอีกทีหนึ่งครับ จะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Tira Mobile หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ